อ่ะก็กราบสวัสดีแฟนๆ boomz origin ทุกท่านด้วยนะครับ ก็คลิปวิดีโอในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมมา ทำภารกิจอันนี้ดีกว่านะครับพรเทพธิดานะว่ามันอยู่ตรงไหนนั่นเองนะซึ่งมีคนซึ่งผมไปเล่นเกมมาเนี่ยมีคนถามว่ามันเอามาจากไหนนั่นเองนะพรเทพธิดาเนี่ยผมก็เลยมาทำคลิปแล้วกันนะ อ่ะ มา ซึ่งวิธีการหาไอ้นี่เนี่ยก็คือมันต้องทำภารกิจนั่นเองนะภารกิจอันเนี้ย มันจะเป็นคัมภีร์ม้วนกวดล้างนั่นเองนะครับซึ่งมันอยู่ตรงนี้นะ นี่มันอยู่ตรงที่สถาบันนั่นเองนะคุณผู้ชมเห็นคำว่าสถาบันตรงด้านขวาปะ ข้างๆโถงประลองอ่ะเนี่ยกดเข้าไปปั๊บแล้วกดไปที่ดันเจี้ยนเนื้อเรื่องนั่นเองนะปึ๊บเลือกไปที่ระดับทั่วไปนะ จากนั้นเนี่ยมันจะไม่มีให้ทำภารกิจเรื่อยๆนั่นเองนะนี่เห็นไหมภารกิจปุ๊บเนี่ยมันจะให้เงินให้อะไรเนี่ยเนี่ยเห็นไหมให้เงินให้ของเนี่ยเห็นไหมมีหมวกด้วยเนี่ย มันจะให้เงินให้ของนะ เนี่ยภารกิจ ทำให้สำเร็จเนี่ยมันจะได้พวกชุดพวกอะไรเนี่ย นี่ แล้วก็ไอเนี้ยมันอยู่ตรงนี้นะ ไอไข่มุกอะ อยู่ทั่วไปแหละแล้วก็มันนะนี่มันอยู่กูรูนี่มันอยู่กูรูเห็นไหมอันนี้เลยนะ พรเทพธิดานั่นเองนะกูรู นี่อันนี้เลยนะครับผมถ้าทำคือถ้าปราบราชานี โอนเหรอนีออนใน200รอบเนี่ย เราก็จะได้ไข่มุกมานั่นเองนะครับ ซึ่งก็ง่ายเลยนะถ้าฆ่าไอ้นี่ได้เนี่ยคุณได้ทันทีเลยนั่นเองนะไข่มุกเนี่ยเห็นไหมเห็นไข่มุกอยู่ตรงไอ้นี่ของนีออนนี่ไหมเนี่ย นี่แหละไอ้ไข่มุกนี่แหละ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาทำภารกิจให้ดูดีกว่านะครับก็คือการปราบราชานีออนใน25รอบนั่นเองนะ ไปทดสอบ มาดูกันว่าตอนนี้ผมจะทำอะไรได้หรือเปล่านะเพราะว่าผม ค่อนข้างที่จะเก่งขึ้นมาเยอะแล้ว นี่ โอเคครับ1 1 5 2ปั๊บ โป้ง โป้ง ต้องฆ่าให้ได้ภายใน25รอบนั่นเองนะ โอเคครับ มันใช้เวทมนต์ละ ไม่ต้องไปตีมันหรอกเนาะไอตัวเนี้ย ดีละที่มันมาตีเราเราจะได้ถ้าไม่ตายเร็วขึ้นนั่นเองนะ ถ้าเราได้ถ้าไม่ตายเราจะแรงขึ้น โอเค ดูมันจะใช้มนต์อีกหรือเปล่าเนี่ย เอามันลึกกึกกีมันลึกกึกกี โอ้โหเกาะไอเกาะอันเนี้ยเราต้องตีทะลุหัวมันนะคุณผู้ชม โอเค เดี๋ยว ผมทำให้ดู ประมาณ50แล้วกัน ประมาณนี้แล้วกันเนี่ยมันต้องยิงทะลุขึ้นไป มันต้องยิงขึ้นทะลุด้านตรงกลางนั่นเองนะแต่อย่ายิงสูงเกินนะเพราะว่าถ้าไปเล่นดันเจี้ยนน่ะมันจะมีเกาะอยู่ด้านบนอีกนั่นเองนะ โอเค อีกที ประมาณ50ละไป ป๊อ ป๊อเห็นไหม ง่ายจัด <coughs> โอเค จับ ปึก ติดคลิครับ โอเคน่าจะชนะ ต้องชนะให้ได้ภายใน25รอบนะก่อน25รอบเพื่อที่เราจะได้3ดาวนั่นเองนะ โอเคผมได้อันติแล้ว บอกเลยว่า Sparking 152บวก power จับ มา อิดพิฆาต โป้ง โป้ง 2008ถือว่ายังน้อยนะผมอัพแค่บวก5เองตอนเนี้ย อัพโคตรน้อยเลย เรายังไม่ อัพได้น้อยอ่ะยังบวก6ไม่ได้เงินไม่พอแล้วก็ไอหินตีบวกไม่พอด้วย ปั๊บ อึ้ง ปึ้ง เหลืออีก 3% โอเค ถ้าเราโดนเนี่ยเราชนะเลย ชนะเลยนะ โอเคครับ อย่าลกครับโอ้โหลกไปนิดนึง ไม่เป็นไรชนะ โอเค ชนะครับวิน นี่ได้3ดาวปุ๊บเราจะได้อาหารแล้วก็ แว่นตามานั่นเองนะ โคตรดี นี่ โอเคครับรับของอีก นี่ จากนั้นก็มันจะให้นี่ไง ได้โล่มานั่นเองนะ โล่เป็นอาวุธทั่วไปนะคือความสามารถเนี่ยก็คือลด damage นั่นเองนะ มันเป็นอาวุธรองนั่นเองนะที่เราจะเลือกใส่ พรเทพธิดาหรือว่าเลือกใส่โล่ก็ได้นะเอาตรงๆแล้วผมว่าโล่เนี่ยน่า จะดีอยู่ เพราะว่ามันลด damage ได้ไง ผมว่ามีประโยชน์ว่ะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนลองเปลี่ยนดู กด หลอม จากนั้นก็เปลี่ยน จากนั้นก็กดไว้ที่นี่ แล้วก็นี่ กดเปลี่ยน ปั๊บ นี่ คือถ้าเป็นอาวุธรองเหมือนกัน หรือว่าอาวุธหลักเหมือนกันเนี่ย เราสามารถเปลี่ยนได้เว้ยคุณผู้ชม แล้วก็ถ้าเราอยากจะให้มันเป็นถาวรเนี่ย เรากดต่ออายุ นี่ มันจะมีบางอันบอกว่าอันไหนเป็นถาวรได้ อันไหนเป็นถาวรไม่ได้นะ เราจะใช้โดนัทผูกมัดนั่นเองนะ นี่ เพื่อที่จะให้มันเป็นถาวรนั่นเองนะ ปั๊บ เรียบร้อยครับ เป็นถาวรแล้วนะ แล้วก็กดใส่ไป นี่ ก็คือได้ลด damage มาประมาณ 50 กว่านะ ถือว่ายังไม่แรงเท่าไหร่ ยังไม่ดีเท่าไหร่นะ แต่ก็ได้อยู่ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับคุณผู้ชมนะ ก็ถ้าบกพร่องตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยนั่นเองนะครับผม คลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ไป ปิดคลิปครับ